เช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ ท่านสมณะท่านสิกขมาศนักบวชชาวอโศก ได้มาบิณฑบาตในสวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยท่านสมณะ 13 รูป ท่านสิกขมาศ 5 รูป การบิณฑบาตเป็นการออกโปรดสัตว์ของนักบวชในศาสนาพุทธ เป็นกิจที่เปี่ยมด้วยเมตตา กรุณาเสียสละ เพราะฉะนั้นการทำบุญใส่บาตรจึงควรเป็นอาหารเมตตาธรรม คืออาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติจึงจะได้บุญมาก เพราะเป็นเหตุไม่ให้สัตว์ตาย ไม่ผิดศีล ช่วยให้นักบวชอายุยืน สุขภาพดี ปฏิบัติธรรมได้เจริญ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอิ่ม
วันนี้น้องอิ่มมาทำอะไรที่สวนลุมแห่งนี้
มาออกกำลังกายค่ะ
เหรอคะ แล้วได้ทำอะไรบ้างนอกจากออกกำลังกาย
ตักบาตร
ตักบาตรหนูเอาอะไรใส่บาตรคะวันนี้
ข้าว
ข้าว
นักบวชชาวอโศก ท่านจะไม่รับเงินทอง ดอกไม้ธูปเทียนของหอม แม้จะมีผู้นำมาถวาย นำมาใส่บาตร ท่านก็จะมีวิธีการปฏิเสธ การบิณฑบาตของท่านสมณะท่านสิกขมาศในเช้านี้ที่สวนลุม มีพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรด้วยเงินเป็นจำนวนมาก
ทำไมสมณะหรือนักบวชชาวอโศกจึงปฏิเสธเรื่องเงินนั้นในขณะบิณฑบาตก็เพราะว่าการบิณฑบาตเนี่ยนะพระเณรหรือนักบวชเนี่ย จะรับได้เฉพาะอาหารเท่านั้น ซึ่งการทำบุญนี่นะ ให้ถูกต้องได้อานิสงส์มากเนี่ยก็คือจะต้องเป็นธรรมทิฏฐิ ถ้าเอาเงินใส่บาตรพระยังเป็นภัยทานอยู่นะ เพราะว่ามันยังมีภัยอยู่ พระเจ้าท่านตรัสว่าเงินทองเหมาะแก่ผู้ใด กามคุณห้าย่อมเหมาะแก่ผู้นั้น
ก็ดีใจที่ว่าท่านให้พรให้ศีลให้พรเหมือนอย่างเป็นขวัญถุง ก็ดีค่ะ
เสียใจหรือเปล่าคะที่ท่านไม่รับ
อ๋อไม่เสียใจท่านดีค่ะ ท่านมี เราศรัทธาแล้วท่านคืนมาแล้วก็ดีใจนะ
นักบวชผู้ทรงศีล พระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามไว้ไม่ให้รับเงินทอง ท่านตรัสว่าเงินเป็นอสรพิษ คืองูร้ายที่จะทำลายชีวิตพรหมจรรย์ ทำให้นักบวชเศร้าหมอง ห่วงหา ห่วงกังวล ดังนั้นผู้ไม่ถวายเงินแก่นักบวชจึงเป็นผู้เจริญยิ่ง เป็นสิ่งที่เจริญ ข้าวสุก ขนมสด หรือผลไม้ คืออาหารที่นักบวชรับบิณฑบาต